สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ จากช่องนานามากับดวงนะคะ วันนี้นะคะเป็นการทำนายดวงของชาวราศีเมษค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ หรือมีลัคนาสถิตสถิตอยู่ที่ราศีเมษนะคะ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ค่ะ นะคะการทำนายดวงครั้งนี้เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงกับบางท่านและไม่ตรงกับบางท่าน หรืออาจจะตรงบางเรื่องและไม่ตรงเป็นบางเรื่องค่ะ นะคะอย่าเก็บเอาคำทำนายไปตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆนะคะ บางเรื่องมันอาจจะไม่เกิดขึ้นกับท่านก็ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะมันอยู่กับบุญกรรมที่คุณทำนะคะ เรื่อง เรื่องดีๆนะคะ มันจะมีผลลัพธ์ก็ต่อเมื่อเราทำดีค่ะ และเรื่องที่ไม่ดีมันจะมีผลลัพธ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต่อเมื่อเราทำไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นหมั่นทำบุญสุนทานนะคะ แล้วก็คิดดีทำดีนะคะ นะจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะนะช่วงที่ผ่านมานี่ก็มีดาวย้ายหลายดวงนะคะ อย่างเช่นวันที่หนึ่งมีนานะ ดาวเสาร์ย้าย นะวันที่แปดมีนาคมดาวมฤตยูย้ายและสิบเก้าเมษายนนี้นะคะ จะเป็นวันที่ดาวพฤหัสย้ายนะคะ จะมาดูว่าดวงดาวต่างๆย้ายส่งผลยังไงกับชาวราศีเมษบ้างนะคะ เดี๋ยวให้ไพ่เล่าให้ฟังค่ะนะวันนี้เราจะมาดูดวงกันแบบเปิดหน้าอีกแล้วนะคะ นะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็ไม่ต้องตัดต่อเยอะนะคะ <laughs> นะแล้วก็ จะได้ดูไปพร้อมๆกันนะคะ ตัวตนพี่ทำการจับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมดสิบสองใบนะคะ ตัวตนของชาวราศีเมษได้ไพ่ที่แบบดีที่สุดในสำรับค่ะ เดอะซัน ค่ะ ว้าวนะคะ เดอะซัน มานะคะ ในตำแหน่งตัวตนคือตัวตนของคุณแข็งแกร่งที่สุดแล้วนะคะ และถ้ามีปัญหาใดๆ คุณสามารถที่จะค้นพบทางออกได้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือความสว่างไสวในชีวิตคุณแล้วนะคะ นะฟ้าเปิดแล้วนะคะ ชาวราศีเมษนะ แต่ว่ามันก็จะราบรื่นไปซะหมดทีเดียวมันก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่ามันมีสามดาบเข้ามาค่ะ เจ็บจี๊ดๆที่หัวใจนะคะ อันนี้อาจจะหมายถึงสุขภาพของชาวราศีเมษเองก็ได้นะคะ นะให้ระวังระบบทางเดินหายใจนะ นะ เวลากลางคืนนี่คือนอนหายใจสะดวกหรือเปล่านะคะ เอ่อ เกี่ยวกับทรวงอกนะคะ หรือสุขภาพช่วงบนนะคะ ให้ระวังด้วยนะ นะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่สามค่ะ ได้ไพ่เจ็ดถ้วยค่ะ ชาวราศีเมษนะ ช่วงนี้นะ ถ้าเกิดฝันนะคะ ชาวราศีเมษจะมีดวงเฮงกันเยอะนะ จากสถิติที่ผ่านมานะคะ ถ้าฝันนะคะ เอ่อ เห็นผีเห็นวิญญาณเห็นทรัพย์สมบัติในฝันนะ อย่าลืมมาตีเป็นตัวเลขนะ อันเนี้ยนะ ชาวราศีเมษถ้าชอบเสี่ยงโชคนะ มีสิทธิ์เลยนะคะ เลขจากความฝันของคุณค่ะ นะ ในตำแหน่งที่สี่ ตำแหน่งคนรักคู่ครอง นะ หรือคนคุยของชาวราศีเมษก็ตาม ไม่ว่าคุณจะมีคู่ครองหรือคุณโสดนะคะ นะ ระวังคนรักของคุณจะใจร้อนนะคะ นี่ค่ะ ไม่รู้จะไปหาเรื่องใคร หรือว่ามีใครมาหาเรื่องคนรักของคุณนะคะ เอ่อ หรือเขาไม่ ไม่อาจจะ คือไม่ได้หมายถึงว่าจะหาเรื่อง อาจจะมีเรื่องงานด่วน งานรีบนะคะ อาจจะต้องมีงานด่วนที่จะต้องไปแบบกระทันหันนะคะ ระวังนะ เราไปแบบ กระทันหันแบบนี้ระวังเกิดอุบัติเหตุนะ อย่ารีบร้อนมากนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการงาน แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของคนยุยงส่งเสริมนะ ให้ใช้สติในการกรองสักนิดนึงนะคะ นะว่าที่เขาพูดมามันมีเหตุผลหรือเปล่าหรือว่ามันยังไงนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนอย่าวู่วามนะคะ เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหา นะคะเตือนเตือนกันด้วยนะสำหรับคนรักคู่ครองของชาวราศีเมษหรือกระทั่งตัวชาวราศีเมษเองก็ใจร้อนนะคะ นะ เอ่อไพ่ตำแหน่งของฐานดวงหรืออดีตที่ผ่านมานะอดีตที่ผ่านมาเมื่อวานก็คืออดีตนะ คุณมีความลังเลใจอะไรบางอย่างจนถึงตอนนี้เลยนะคะคุณสองจิตสองใจเนี่ย คุณมีความคิด สองจิตสองใจในบางเรื่องนะคะ อย่าบอกนะว่าเป็นเรื่องความรักเพราะคุณมีไพ่สามดาบอยู่นะคะนี่ค่ะสามดาบใบนี้นะอาจจะหมายถึงรักแทรกรักซ้อนก็ได้นะคะ รักแทรกรักแทรกรักซ้อนรักซ่อนเงื่อนค่ะ <laughs> นะคะ คุณอย่าไปมีความลับกับ คู่ของคุณนะหรือว่าอย่าแอบ อย่าแอบซุกนะเพราะว่าสามดาบมาในตำแหน่งขยายตัวตนนะคุณนะ มีสิทธิ์ที่จะเป็นฝ่ายซุกใครอีกคนไว้นะเนี่ยระวังให้ดีนะ ก็พยายามรักเดียวใจเดียวด้วยนะคะเนี่ยสองจิตสองใจอะไรบางอย่างนะคะ โอเคไหนดูใบถัดไปสิ นะตำแหน่งที่หกนะคะ ได้ไพ่ สี่ไม้เท้าค่ะสี่ไม้เท้า ดูคู่กับใบนี้ค่ะนี่ค่ะ ใบที่สามกับใบที่หกค่ะ นะเนี่ยค่ะถ้าคุณมี ความฝันที่บอกนะคะคือฝันเห็นแก้วแหวนเงินทอง ถ้าคุณนำมาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนี่ค่ะคุณจะมีการเฉลิมฉลองกันนะคะแล้วก็ ฐานะทางการเงินของคุณจะมั่นคงขึ้นนะเนี่ยค่ะ ใบนี้เป็นไพ่ในอนาคตเร็วๆนี้ด้วยนะคะ นะสี่ไม้เท้าหมายถึงการเป็นปึกแผ่นนะคะการเฉลิมฉลองนะความมั่นคง ในครอบครัวนะในชีวิตค่ะ คุณจะมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นนะ เอาที่ว่าถ้าคุณมั่นใจนะคะแต่ถ้า อันไหนที่คุณยังไม่มั่นใจคุณ ก็แบ่งรับแบ่งสู้นะในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะอันนี้ไม่ได้เน้นให้งมงายหรือว่าให้เสี่ยงโชคเป็นอาชีพนะ <laughs> เสี่ยงโชคไม่ใช่อาชีพหลักนะคะทุกคนให้ทำงานค่ะทำงาน <laughs> ทำงานหาเงินเป็นอาชีพหลักค่ะอันนี้ นะขอโทษนะถ้า ถ้าอาจจะทำให้หลายๆคนมีความหวังมากเกินไปนะ นะให้ทำงานทำงานและทำมาหากินเป็นหลักค่ะ ความคิดภายในใจนะคะคุณได้ไพ่ราชินีพระจันทร์ค่ะราชินีพระจันทร์บางท่านอยากจะไปถือศีลบางท่านอยากจะไปปฏิบัติธรรมนะคะ นะเพราะว่าจิตใจร้อนรุ่มเหลือเกินบางท่านก็วันหยุดก็เข้าวัด บางท่านวันหยุดก็เข้าไปขอเลขเด็ดนะอันนี้จริงหรือเปล่าคอมเมนต์มาด้วยนะไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนบานศาลกล่าวขอให้ <laughs> ชีวิตดีขึ้นนะคะขอโชคขอลาภขอเลขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่จริงใช่ไหมถ้าไม่จริงก็เถียงมาด้วยนะคะน่าจะจริงนะคะ โอเคนะไปตำแหน่งที่แปดนะคะ ตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยคุณได้ไพ่ The World ค่ะไพ่เทวดาค่ะ นะชาวราศีเมษเทวดาคุ้มครองค่ะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่บ้านคุณนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะสี่ทิศสี่มุมนะคะ ท่านคุ้มครองคุณค่ะนะอย่าลืมเติมพลังเติมบุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะโดยการที่ถ้าคุณทำบุญนะคะ อย่าลืมกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวรเทวดาที่รักษาตัวคุณนะคะเขาจะได้มีพลังในการส่งบุญกุศลหนุนนำให้คุณค่ะ ในตำแหน่งที่เก้านะคะไพ่ เอ่อ The Tower ค่ะ ดู คู่กับใบนี้นะ สิ่งที่คุณหวังนะคะบางอย่างนะมันขึ้นอยู่กับกรรมและบุญของคุณด้วยนะถ้าคุณสร้างบุญมาพอหรือเปล่านะ การที่คุณอยู่ในศีลในธรรมไม่ ไม่ประพฤติ ศีลข้อสามไม่ผิดศีลข้อสามนะเพราะมีไพ่มือที่สามอยู่นะคะ อย่าผิดศีลข้อสามนะ และคุณสิ่งที่คุณหวังก็จะสมหวังนะคะถ้าเกิดว่าคุณทำไม่ถูกต้องหรือว่า ความใจร้อนของคุณนะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างพังทลายได้นะเพราะว่าคุณมีไพ่ใจร้อนอยู่นะคะ เนี่ยมันอาจจะทำให้สิ่งที่คุณคิดไว้พังทลายได้นะเพราะฉะนั้นความคิดของคุณนะคะจะขัดลาภคุณนะคะ เอ่อบางทีความคิดของคุณมันจะย้อนแย้งนะคุณชอบทำบุญสุนทานจริงนะแต่ว่าในเรื่องการใช้ชีวิตนะคุณจะขาดเหตุผลนะคะ ขาดเหตุผลแล้วคุณจะใช้อารมณ์เป็นหลักนะการที่คุณใช้อารมณ์เป็นหลักนะมันจะทำให้ชีวิตคุณพังทลายแค่เสี้ยววินาทีนะคะเอ่อสมมติว่าคุณสะสมความดีมามากมายแหละแต่แบบมีวันหนึ่งถ้าคุณฟิวขาดขึ้นมานะมันก็จะทำให้ทุกอย่าง พังทลายนะเพราะฉะนั้นนะให้ใจเย็นๆนะคะแต่ใบนี้นะยังหมายถึงนะการ จบจากจากสิ่งที่ไม่ดีนะสิ่งที่ไม่ดีได้พังทลายมาลายหายสิ้นไปนะ นะเพราะว่าใบท้ายๆมันก็ดีนะคะเพราะหนึ่งในในดีมีเสียนะคะแล้วก็ในเสียมีดีนะคะ โอเคนะ คงจะเข้าใจนะ เอ่อใบถัดไปในไพ่ของอนาคตนะคะในไพ่ของอนาคตคุณได้แปดเหรียญค่ะ นะคุณจะมีความตั้งใจในการทำงานมากขึ้นนะคะคุณจะขยันขันแข็งมากขึ้นนะคะอย่างที่บอกนะไม่มีใครรวยได้ด้วยการเสี่ยงโชคนะ เอ่อ เน้นทำมาหากินเป็นหลักนะเงินเทวดาช่วยมานั่นคือบุญกุศลที่คุณได้สร้างไว้นะคะเพราะฉะนั้นต้องทั้งสองอย่างควบคู่กันนะไม่อยากได้ยินคอมเมนต์ที่แบบว่าพอบอกว่าดวงดีแล้วเออจะบอกว่านอนรอเลยเนี่ย ไม่ต้องเม้นมานะคะแบบนั้นนะคะแม่หมอก็ไม่ได้รอนอนรอนะคะแม่หมอเองพี่นานาเองเนี่ยนะทำงานประจำแล้วก็ ทำ YouTube แล้วก็ดูดวงด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงอีกหลายๆอาชีพนะคะเราต้องมีอาชีพในการรองรับนะคะเงินไม่ได้ไหลมาจากฟ้านะคะไม่ได้มีอะไรที่จะได้มาง่ายๆนะคะทุกคนก็ต้องดิ้นรนฟันฝ่านะคะ อย่าคอมเมนต์มานะคะว่านอนรอ ไม่เอา นะไพ่ขยายคนรักคู่ครองคุณได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะนี่ค่ะ ขยายคนรักคู่ครองเผลอๆเอ่อใบเนี้ยนะคุณอาจจะมีคนรักใหม่นะ หรือโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณก็ได้นะคะโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆนะเอ่อคนรักใหม่นะ อันนี้อาจจะ เจอคนที่เด็กกว่าคุณนะที่เด็กกว่าคุณคนที่เขาเอ่อเข้ากันนะคลิกกันกับคุณก็ได้นะคะ อันนี้เป็นไพ่ขยายคู่ครองคนรักนะคะส่วนไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ขยายการงานการเงินนะคะ นะคุณคิด คุณคิดอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของเงินนะคะนี่ค่ะนั่งก็คิดนอนก็คิดถึงแต่เรื่องเงินนะคะนี่บนหัวก็มีแต่เงินที่มือก็มีเงินสองขาก็มีเงินนะคะ คุณก็เป็นคนที่ไม่ได้สิ้นไร้ไม้ตอกนะแต่คุณก็อยากจะได้มากกว่านี้ ใช่ไหมคุณอยากจะได้โชคได้ลาภคุณอยากจะได้งานที่มีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ ซึ่งหลายๆคนก็คิดแบบนี้นะคะไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะคะเราก็ต้อง ทำควบคู่กันไปนะหลายๆคน มีงานหนึ่งอย่างนะไม่พอต้องสองสามอย่างนะทุกวันนี้นะต้องมีอาชีพเสริมค่ะนะมีอาชีพเสริมแล้วคุณก็ อย่าบอกนะว่าอาชีพเสริมของคุณคือส่องหวย <laughs> นะแอบส่องหวยนะนี่ก็ไม่เรื่องที่ผิดนะแต่คือ นะก็อย่าเยอะอย่างที่บอกนะ อุ้ยถ่ายจนจะจบแล้วลืมเปิดไฟไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ข้างหลังนะ ไม่เป็นไรนะคะ โอเคนะคะจบใบสุดท้ายนะสิบสองใบนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ่อคุณมีเลขหน้าไพ่ไหมนะ เลขหน้าไพ่ของคุณ บอกตำแหน่งของสื่อนำโชคนะคะก็คือทะเบียนบ้านเลยนะทะเบียนบ้านเด่นมากนะคะทะเบียนบ้านทะเบียนรถสีขาวสีบรอนซ์นะคะ นะ แล้วก็ สีนำโชคก็ได้แก่สีขาวนะสีสีเทาควันบุหรี่นะสีส้มสีแดง สีเหลืองนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เลขหน้าไพ่นะคะมี สี่ มีเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะแล้วก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งหกสองค่ะ สามสองสองสามค่ะ แล้วก็แปดสี่สี่แปดค่ะ นะอย่าเยอะนะคะ เลือกเลขที่ชอบค่ะ สำหรับในเรื่องของธาตุนะคะคุณมีไพ่ไม้เท้านะคะแล้วก็คุณคุณมีไพ่ไม้เท้าก็คือธาตุไฟนะคะคุณมีไพ่ดาบ ก็คือธาตุลมนะคะแต่ไพ่ดาบนี่ก็ค่อนข้างจะเป็นลมที่แบบเสียนิดนึงนะคะระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะ คุณมีไพ่ถ้วยก็คือธาตุน้ำค่ะ คุณมีธาตุ ธาตุดินนะคะเพราะว่าคุณมีไพ่เหรียญค่ะในเรื่องของสุขภาพนะคะมีครบทุกธาตุนะสุขภาพตัวเองแข็งแรงดีนะคะให้ระวังเรื่องอารมณ์และการใจร้อนเท่านั้นเองนะคะ ก็ดวงดวงโดยรวมของชาวราศีเมษนะคะ ในเดือนเมษายนนะคะดีแล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเยอะเลยนะคะนะให้เปิดใจแล้วก็มอง แต่พลังบวกเท่านั้นนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์นะคะกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่นานานะคะช่องนานามากับดวงนะคะ เออแอบนิดนึงได้ไหมอ่ะผิดกฎพี่ยูหรือเปล่านะคะฝากเอ่อ ฝากบ้านอีกบ้านหนึ่งของพี่นานานะคะที่เป็น ช่องทำอาหารนะคะช่องครัวนานาค่ะ นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ